มี
จะเห็นได้ว่าน้องๆนะคะกำลังขมักเขม้นสำหรับการซ้อมที่จะแสดงนะคะ
คนไหนไม่ประสงค์ลานะครับเก็บน้ำรอบคืนได้ นะครับตอนเช้านี้จะมีคุณน้องผู้หญิง
ในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้นะคะ
นะครับไปเข้าห้องน้ำของตลาดน้ำกะเหรี่ยง
ท่าทางเอาจริงแน่นอนค่ะ
ครับแล้วลืมกระเป๋าสตางค์ ครับเขาบังเอิญนะครับมีคุณพี่ใจดี ครับเก็บมาคืนให้ประชาสัมพันธ์บอกน้ำกะเหรี่ยง ครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องคนไหนนะครับ ที่ทำโทรศัพท์หล่น นะครับ หรือวางลืม นะครับ ครับเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ มีคุณพี่ครับ เขาดีมากนะครับ ที่เก็บได้แล้วไม่ประสงค์เอาของคนอื่น ครับลืมโทรศัพท์มือถือไว้นะ